เขาอ่ะ
เออเซนเนี่ยเซน
กูแค่พูดเล่นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่
ที่เขาเป็นสิทธิ์ของเขาไอ้สัส
เออเซนจริงเลย
เปลี่ยนรหัสแม่งกูเอารหัสอีกอันหนึ่ง
แม่
เซน
แม่ง
แล้วพวกมึงไอ้เหี้ยด่ากูไอ้สัตว์
ตายมึงมาพูดตอนที่เหตุ
แม่ ไม่ต้องมาพูดมึงอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงพูดเล่น
เออมีครับ
เหตุมันเกิดแล้วอ่ะ
เออมี มีคำถามว่าปกติลูกนี่เขาไปเล่นเลงอะไรกันเหรอ
เขาไปเล่นอ๋อเขาไปเล่นอเมริกากันเล่น
ไม่ได้ถามมึง ถามไอ้ถามคนอื่นไม่ใช่มึงกูถามคนอื่นที่ไม่ใช่มึงอ่ะ
ถามใครไอ้สัตว์ เออ
บนแสน
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอลูกไปฟาร์มนะ
เออเอาเลย
กูเล่นไม่เป็นแต่กูจะไปฟาร์ม
เฮ้ยเดี๋ยวเราลองเล่นอีกนิดบ้างดีกว่าไม่ได้เล่นนาน
ผมรอคนชวนฮะ
เฮ้ยเล่นอีกนิดดีไหมนี่
สองไข่เหรอสองไข่เหรอ
กล้าดีไหม
นอนตั้งไม่เดือนทั้งคืน
เอาเลย
มามามาจังหวะนี้ต้องมาแล้ว
โอ้โห เฮือ
ไม่คุณเห็นคนที่สามไหม
สกอย
คุณเห็นไหมคนที่สามไหม
เขากำลัง มองคน
คนที่สาม
กำลังกลายร่างเป็น
อ๋อ
สกอ
คนโล่แล้ว
คนที่สามเป็นผัวของเขาทั้งหมดเลยเว้ย
ย
กอย
สกอยอี
ไม่ใช่แน่ๆเลย
เออ
โอเคครับ
เออ อีนี่เรารู้แล้วไอ้มันเอารู้แล้วไป
เออ อะไรดีวะ
มันเอารู้แล้วไป
กายภาพ ไม่ก็
รู้ดี
คิก็ได้ถ้าจะนะ
หรือว่าพลังวิเศษในตัวมนุษย์อย่างเต็ม
เอากายภาพไปใช่ไหมโอเค
อีกนิดนี่ดีไหม
เอากายภาพไปใช่ไหม
เออ
ไม่ได้ถามมึงไงฉัน
พูดเล่นอะไร
อะไรก็ได้
เออ
เล่นอะไรก็ได้ได้ยินเปล่า
อืม
พ่อมดแดงพ่อมดแดง
จัด
อื
โว้ย
ม
พ่อมดแดง
กูเล่นไม่เป็นแต่กูก็จะเล่นเลยเฮ้ยเราออกไปท้ารอนเลยดาบแดงดีวะ
แกนดาฟ
แล้วแต่ใจศรัทธา
อ่าฮะ
ออกไปที่ท้ารอนหรือแค่ดาบแดงดีวะ
โอเค
เออทอนดีกว่า
ท้ารอนแล้วกัน
ดูเกมดิ
ถ้าเกิดเราคิดว่าเราไม่ตายแน่นอนก็เราก็ออกดาบแต่เราก็ออกท้ารอนแล้วค่อยออกดาบแดงไงแต่ถ้าเกิดไปคิดมีสิทธิ์ตายอยู่ก็ออก
แยกกันแล้วกันนึกอะไรแบบ เดี๋ยว
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเชี่ยเอาผิดชิบหาย
เออกูเหมือนกัน
เอาสเปลปลามาเหรอเอาสเปลปลามาเหรอ
เร็วมาก
เยี่ยมมากน้องปุ๊
โอ้โห
พูดอะไรผิดวะ
โอ้
ถ้าเราไม่เอาเราเอาไปตายเกิดไงกูไม่เอากูไม่อยากให้ตายเกิด
โอ้
เดอะแฟตด้วย
โอ้
กู
โอ้
กูสู้กับใคร
มึง
เห็นไหม
ได้บ้าง
อะไรกันนักหนาวะเป็นเหี้ยอะไร
น้องปุ๊ยังมีบัฟพิเศษที่สามารถ้
โอ
เหรอ
ส่งตัวเองไปเกิดใหม่ได้
เนี่ยนะขนาดดูดิพวกนี้แม่งแรงโอ้โหใจขึ้นเนี่ยตัดไปที่กูแรงบอล
เอ้ย เฮ้ยไม่เป็นไร
เฮ้ยเราอาจจะเจอแรงบอลก็ได้นะ
มันอยู่ที่ฝีมือโว้ย
ไม่แน่
เออมีคำถามครับ
ครับ
ครบ
เสียงครั้งนี้กูถามมึงนะรู้เล่นยังไง
ไม่ดูฟ้าครับถอนคำพูดครับ
อัพ skill หนึ่ง
โอเคกูถอนคำพูดกูไม่ได้ถามมึง
อะไรวะ
ไม่สุภาพนะครับ
ไม่สิภาพครับถอนคำพูดครับ
ถอนคำพูด ถอนคำพูดด้วยนะครับ
โอเคได้ครับได้ครับผมไม่ได้ถามคุณพี่ครับคุณพี่เสือกอะไรครับ
ออกจากการมาพูด
ไม่ ไม่สุภาพครับถอนคำพูดครับ
ต้องเปลี่ยนไปคำว่ายุ่งอะไรครับ
ไม่ยุ่ง เออไม่สุภาพครับไม่สุภาพครับ
เสียงฮอลโล
ภาพแล้วสอดรู้สอดเห็นได้บอก
โอ้ยนะไอ้ตา
เห็นสุดแล้ว
เพื่อ
มันกลายสภาพเป็นฮอลโลแล้ว
ว่า เอาดีๆสดีๆรู้เลยไงสองตัว
หน้ากากมันขึ้นมาครึ่ง
กูไม่
ไอ้
หน้าเลย
บอกมึงละไอ้สัตว์กวนตีนไอ้สัตว์
นี่จริงจัง
เออ
กูขอโทษกูขอโทษอันนี้จริงจังแล้วจริงจังแล้วกูไม่เคยเป็น
เอาพ่อมึงดูอ่ะจบไป
โอ้ยเหี้ยมึงดูดิกูถามดีๆแล้วมึง
หน้ากากมันขึ้นมาครึ่งหน้าเลยสุด
อุ้ย
ไอ้เซิร์นรู้มาเล่นยังไง
เออไอ้เหี้ย
เล่นอย่างนั้นแหละ
ก็ดู skill หนึ่งไอ้สัตว์ skill หนึ่งชาร์จตีมันยิ่งตีแบบยิ่งตีใกล้ๆศัตรูมันจะยิ่งแรงถูกไหมไอ้เหี้ย skill สองมันก็แค่อัดตัวแค่นั้นแหละอัดตัวคนอะ
เล่น skill สองอ่ะ
อัดตัวแล้วก็แบบแล้วก็ skill หนึ่งไปแล้วก็อัดตัวคนแล้วก็ยิงแค่นั้นแหละ
แล้ว ulti อ่ะ
มันกวนตีหรอ
อันติอันติ
แล้ว ulti
ulti ล้างสถานะแล้วก็สร้างก่อให้มึงแค่นั้นแหละ
อันติก็บัฟเว้ยอันติบัฟอันติบัฟ
แค่นั้นเหรอ
อือฮึ
ทำไมมันดูน้อยจัง
แค่นี้เหรอมันดูกากจังวะ
อือฮึ
เฮ้ยถ้าแก
เฮ้ยแต่มันแรงด้วย
เออมันแรงมากเลยนะ
ก็คือเรา combo ยังไงกด
ปุ๊บมึงเห็นไหม
skill หนึ่ง
ปุ๊บเห็นไหม
skill หนึ่ง skill สองแล้วก็ ulti เหรอ
เหี้ยโคตร ปุ๊บมึงเห็นไหมมึงเห็นไหม
กูเห็นอยู่ใกล้มึงไหนเฮีย
ไอ้เหี้ยโคตร
อะไรวะ
โคตรเหี้ยเลย
เออไอเซิร์นเจอพวกไม้กินคนเนี่ย
เฮ้ย
เหี้ย
ตัว
โคตรเหี้ยเลย
นาออสนาออส
ไม่
เฮ้ย
โอ้ย
ยังไงยังไง
stun
ยังไงยังไง วายกระจอก
เออ
ตุ้ง ตุ้งตุ้ง
เปลี่ยนเป็นเสียงเคียง
จะเจอแกนดาฟเดี๋ยวมึงอะ แกนดาฟมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเจอ you shall not pass
I will have order
เคยดูป่ะ The Lord of the Ring
เออทางมังกร
ตีมังกรเลยตีมังกรเลยตีมังกรเลย
เจ้าไม่สามารถปอนไปได้ เอาไปไม้เท้าโง่
เฮ้ย
ใครมันไปตายวะไอ้เหี้ยโดมิตากากจังวะไอ้เหี้ยมัน
เอ้ย
ของมัน
<laughs>
เขาไม่มีของจากวิเศษโดเรมอนมันก็ทำอะไรไม่ได้มันก็เป็นแค่เด็กเนื้อกาก
ไม่แต่เป็นเด็กเนื้อเหรอวะ
เออจำไว้นะ
เฮ้ย You shall not pass
เอาไว้นะ เออ เออ
อะไรครับ
You shall
อะไรครับอะไรครับคุณ
นั่นแหละเออเออ
not pass
อะไรครับคุณพี่
มองจังวะ
<laughs> แกนดาฟ
อะไรครับคุณพี่
โนบิตะ
คุณพี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ดู P'Boss เอาไว้
You shall not pass
บอกรู้จัก
ดูแล้วจำไว้นำไปใช้ P'Boss
ว่าเราว้าวดับ
พี่เป็น คนพี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ทำห้อง
ไม่
หยาบคายหยาบคายนะครับถอนคำพูดนะครับ
ไม่
หยาบคายครับขอครับคุณ
เอาไม่ยุ่งไม่เอาครับไม่เอาครับผมไม่ต้องการให้คุณสอดรู้สอดเห็นครับ
อืมนั่นแหละ
ไม่พูดครับไม่พูด
เราไม่รู้ว่าคำว่ายุ่งนี่มันไม่สุภาพแบบว่าไม่สอดรู้ไม่สอดรู้
คนไทยเป็นคิวคนไทยเป็น
ไอ้ห่า
เอ้ยลาก่อนโนบิตะ
ใช่ไหม
ลาก่อนโนบิตะ
มึงกับพวกด่ากัน
เฮ้ยโดเรมอนมาช่วยแล้วโนบิตะ
ทำไมคนไทยเป็นคนขี้เสือก
ก็เรื่องของเขาดิ
เนี่ยโดเรมอนเนี่ยอ้วนๆกลมๆ
เออไป พี่ครับผมโดนแฮกรหัสครับ
ถูกไหมครับคุณกับผมด่ากันทำไมคนไทยเหี้ยเลย
คุณพี่ครับผมไม่มีรหัสนะผมขอรหัสหน่อย
เย็ดพวกเหี้ยพวกเกินไปว่ะ
โอ้
แก๊กแม่งแม่นชิบหาย
โอ้
เห็นไหมเขาได้ชุดใหม่กันแล้วเขาปลดปล่อยบางใครก็ได้
เลย
ฉันดึงพลาดไปหลายรอบนายมาโฟกัสที่ว่าฉันดึงแบบแม่นแค่รอบเดียวเนี่ยนะ
ชุดใหม่มา
เออ
แกนดอฟ
มันเป็นธรรมดาไว้ที่จะดึงพลาดอะ
เห็นไหมเดินหัวหน้าหน่วยอ่ะหัวหน้าหน่วยที่หนึ่ง
เอา
แกนดอฟมาแล้ว
ตรงอยู่ในป่า
เฮ้ย
ใครหัวหน้าหน่วยที่เท่าไหร่วะนี่
โดนแล้ว
จะตัด
ช่วยแกนดอฟด้วย
กูจำได้ อย่างนึง
เอ๋
ทำไมแต่ว่าตารางธาตุทำไมกูจำไม่ได้
แต่เป็นเลยนะ
ทำไมแบบอะไรที่แบบมีเหี้ยอะไรสาระกูจำได้ ทำไมแบบมีเหี้ย
ตอนนี้ยังจำได้อีกไหมเนี่ย
จำได้อะ
ไหนบอกสิบอกชื่อว่าอะไร
เฮ้ยส่วนล้างแค้นนี้
อีแกหนึ่ง
โอ้
ไอโนบิตะ
แบนสอง
อ่ะ
สามไม่มีที
ไอโนบิตะไอชาติชั่วปล่อยโดเรมอนตายทำไม
โดเรมอนตาย
ไม่เป็นไรผมไม่ตายเกิด
เออ
ไอโนบิตะ
ไอโนบิตะไอชาติชั่วมึงปล่อยให้พ่อมึงตายเลย
โนบิตะ โนบิตะคุง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงดูกูลอยมึงเห็นกูลอยไหมเมื่อกี้
โนบิตะ
โอ้ย
มึงเห็นกูลอยไหม
มันจะตายแล้วโนบิตะคุง
ไอ้บอสมึงใจเย็น
โนบิตะ
อะไรวะ
ไม่มึง
เซิร์นจำได้ไหมเรื่องที่เราบอกว่าเขาจะเพาะพันธุ์ปืนกันในอนาคต
ไอแว่นเลย
ฮะ
เขาได้
วิดีโออะ
เออผมมีคำถามครับ มันจะทำให้กูลอยไปถึงดาวอังคารเลยเหรอเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเป็นทุบกูอย่างเดียวเลย
ล้างแค้นมันโนบิตะคุง
โนบิตะคุง
ถ้ามึงไม่ชนะเกมนี้มึงไม่มีวันแต่งงานกับชิซุกะนะเว้ยมึงอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ที่แพ้ที่โนบิตะไม่ยอมทำการบ้านก็มาเล่น ROV
ไม่คือกูกำลังนึกภาพแบบโดเรมอนคือทำหน้ายิ้มแจ่มใสโนบิตะคุงแล้วก็เป็นแนวโนบิตะที่ว่าทำหน้าดูโนบิตะ
ครับ
<laughs> เฮ้ย
การศึกษามีงานใหม่แล้วนะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยโดเรมอนเกจะฆ่ากู
ไม่ช่วยกูอาจารย์
มันนึกว่ากูมาช้า
ไม่ใช่มึงมาช้ามึงยืนดูกูอยู่
ไม่เมื่อกี้กูตีบัฟอยู่
โดเรมอน โดเรมอน ช่วยแกนดับด้วย สุดยอดเลยโดเรมอน
ทิ้งต้องแค่3 วิมันไม่ได้แล้ว
ตรง ไม่ตรง
เดี๋ยวดูว่าเดินนักล่าวิญญาณ
บัฟน่ะมันสำคัญบัฟมันสำคัญของมึงเลย
เฮีย
โดเรมอนแดกวิญญาณ
ใช่คุณจ้า
แต่คนที่ฝากชีวิตไว้กับเลนคือกูนะไอ้
โดเรมอน
หัวหน้าหน่วยที่หนึ่งโดนเก็บไปแล้ว
ใช่ไงพวกมึงก็ตายเพราะเลนไงไม่ใช่ตายเพราะกู
โอ้ย
ไอ้แก่
เฮ้ยโนบิตะมาแล้ว
ร้อนเลยโดเรมอน
มึงเป็นสาเหตุหนึ่งมึงไม่ช่วยกูกูเลยตาย
ไปเลยโนบิตะคุง
เห็นไหมไอเซนอะไอเซนเขาเอาลูกอมคอนคูยัดเข้าไปในปืน
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้โนบิตะเด็กเหี้ย
ก็ในเมื่อเขาไปเยอะๆๆนาคอชิบหายแล้ว
เฮ้ยจะมาเล่นบน
เอ้าเดี๋ยว
เรียนกูไอ้
กูพิกเกอร์
เฮ้ยโนบิตะคุง
ไอ้ชิบหายกู
โนบิตะ จัดการมันโนบิตะคุง ยิงปืนมัน
ไอ้มาเล่นเกลือมีอะไรเงี้ยมึงให้เดอะแฟตตัวเดียวเนี่ยนะ
ใช่กู
มันวิ่งเร็วมากเลยนะมันเป็นเดอะแฟตอะ
ถ้าแล้วน่าจะหิวกระหาย
คนปกติเขา
เฮ้ย
แล้วบัฟฟ้าแล้วบัฟแดงกูหายไปไหนอะ
ทำกัน
แอก
โอ้ยขี้บัฟแดงกูโดนแดกไอ้เหี้ย
หายไปไหน
โดดแล้ว
ปั๊บแดงน่ะ
หายไปไหน
แอก โอ
จำได้ก็ไม่เอาสิ
้ยคอมเบอร์
เอา
เราทุกอย่างไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
ฉันเอามันไปซ่อนไว้ที่นั่นหมดแล้ว
โอนาคอสเหรอนา
ไอ้เหี้ย
เออ
คอสแม่งออก
อันนี้ไงตัวแดกบัฟแดงกู
เฮ้ย มันมาแล้ว ไอ้โนบิตะ
อะไรของมึง
แค้นมากเลยใช่ไหมเนี่ย ไอเซนมันแค้นไอเซนมากเลยหัวหน้าหน่วยนี่นะ
ไอ้เด็ก มึงดูดิบัฟแดงกูโดนแดกบัฟฟ้ากูโดนแดกไปด้วย
ก็
มึงบ้าป่ะบัฟฟ้ากูโดนแดกไปแล้ว
แยก
โอ้ยเย้
คนแยก
ก็ไปเอาคืนสิไปทวงหนี้มันใครใช้
ย ลีล่าง
ใครยืมก็ต้องคืน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูเข้าไปทำไมวะ
ก็เหรอ
ยกแก๊งไปแล้วยกแก๊งไปขูดรีดบักฟ้าบักแดงเอาไว้หมด
โดนขวาน
คุยมากูไม่ได้สักตัวเลยสัส
กูก็ไม่ได้ทั้งตัวเลยกูตายไปสอง
มีจุดได้
โอ้ได้สักตัวละโอเค
เร็วเซินแกต้องทำภารกิจให้สำเร็จ
ภารกิจตามลายหัวหน้าไอเซน ไม่ได้ไอเซน
ใช่ ใช่
กด
ตามล่าไอ้แว่นกลับมาให้ได้
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
โอบิตาคุ
ไอ้เหี้ยโนบิตะกูคุย
โนบิตะคุงทำไม
ปังกูจะเอาหน้าโอ้ย
โนบิตะคุง
โอ้ยเหี้ยมึงเอาขวาน
อีกแล้วเหรอโนบิตะคุง
โอ้ไอ้เหี้ยแค่เอาอนาคตมึงทำไม่ได้แล้วอนาคตมึงจะมีได้ไงล่ะไอ้โนบิตะ
ไอ้โนบิตะคุง
ใครเป็นโนบิตะนี่น่าสงสัย
บิตะค
สอบได้0 คะแนนแถมแม่ง
โนบิตะ เราไอเซนเป็นโนบิตะเราเป็นโดเรมอน
แม่งยังกากอยู่ไอ้เหี้ย
โดเรมอนมันคือตัวอะไรเนี่ยน่าสงสัย
แก๊ก
แจ็คแจ็คแจ็ค
ป้อมก็ โนบิตะป้อมก็เปรียบเหมือนคุยมึงอะมึงยังฟ้าไม่ได้เลย
เอ้ยโนบิตะคุงมึงเป็นแบบนี้มึงแต่งงานกับชิซุกะไม่ได้นะมึงอ่ะ
เศร้า
เร็วไอเซนรีบๆกินรีบๆกินฮอนคูแล้วก็แปลงร่างให้คือ
เนี่ยแบบ เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวได้คิด
ที่เก๊กไม่ยอมปล่อยวังใครอ่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวได้คิดตรงนี้แม่งครับแล้วก็ผมที่จะกราบเลยนะ
ปล่อยแต่ใคร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวผี
พี่ลูกซอง
คือจริงๆแล้ว เซวาชินั่นอยู่อีกมิติหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เต่าจะถอยทำไมเมื่อกี้
แล้วเซวาชิโกหกโนบิตะว่าถ้าเกิดโนบิตะแต่งงานกับชิซุกะเซวาอยู่ยังไม่ใช่มันเป็นที่มิติคู่ขนานเซวาชิก็ยังยากจน
เฮ้ย โอ้ ย
เซวาชิก็รู้สึก
โอ้ ย โนบิตะ
โดเรมอนทำไมวะ
เซวาชิอยากให้ปู่มีความอยากให้ปู่ทุกคนมีความสุข
เออตายหาหมดเลยไอ้เหี้ย
พอนึกอีกที
โนบิตะคุง
มันเกิด ไทม์ไลน์หนึ่งขึ้นมานี่นะเซวาชิก็เลยเรียกโดเรมอน
เฮ้ยตรงลำสวยๆตรง
กูละ
จีบ
กูจะ
ไม่
ยกจ้วงแทง
ทำร่างกายตัวเองละ
จริงๆอ่ะคือแบบเซวาชิอ่ะมันมีโดเรมี่ไงโดเรมี่แม่ง OP กับโดเรมอนไงแบบ
เออโอเคแบบว่า
เซวาชิมันส่ง หุ่นยนต์กากๆให้กับโนบิตะแล้วก็หุ่นยนต์คุณภาพมาให้กับตัวเอง
คือมันไม่ใช่แล้ว
ใช่
ไอโนบิตะคุง
โนบิตะ
กูโดนวาร์ปอีกแหม โอ้ฟัก
เฮ้ยกวนตีนเหรอ
โนบิตะนี่รีบใช้ของแกยืมของวิเศษอยู่โดเรมอนโดยไม่ได้ยืมอีกแล้วใช่ไหม
บัฟฟ้ากูหายไปอีกแล้ว
ไม่นะสตางค์น่าสงสารว่ะ
บอกว่าเดี๋ยวนะกูได้ยินไม่ผิดใช่ไหม
คือโดเรมอนอ่ะคือ
ฟ้า
มันเป็นหุ่นยนต์พิการไงเพราะว่ามันโดนฟ้าผ่าไม่หุ่นยนต์มันเจ๊งอ่ะ
ไอ้
เออ
ฟ้ากู
ทำให้โดเรมอนไม่เต็ม
เฮ้ยโดเรมอนแบบมันไม่ติดมาคือประสิทธิภาพคือมันออกคือมันกระจอกงอกง่อยกว่ารุ่นเดียวกันหลายล้านเท่า
ทำให้โดเรมอนเอ๋อ
ใช่มันง่อยมากเลยแต่ว่ามันส่งพลังเวอร์วิ่ง
อ้าว
นักดาบกู
ได้
อิชิซุงิไป
ตายไปแล้ว
ไกลก็มาคนอื่น
แล้ว
ไอ้ที่ไอโซพลังนั่นน่ะคือตัวก็ทำได้เผลอเผลอเผลออาจจะดีกว่า
ไอ้เฮียโนบิตะคุงไอ้สัตว์นี่ เอ้ยโนบิตะคุงมาตายกันหมดแน่โนบิตะคุง
ต่างคนร้าย
แกมเงียบๆดิเหี้ย
โนบิตะคุง
โนบิตะมึงสร้าง damage น้อยกว่าแจ็คอีกไอ้สัส
มันเป็นอะไรเนี่ยพ่อ
ไอ้เหี้ยแบบ
ไปไปไปถอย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 ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
โนบิตะคุง
มันเป็นเรื่องปกติ
นี่เทพ
ของมันเอาของวิเศษที่จะส่งซ่อมมาเล่น
โอ้ย ว้าว
แบบนี้
แย่
นี่นี่
อคอสมึงพุ่งไปปัด
นี่ตัวของวิเศษคือโดเรมอน
โดเรมอน เฮ้ยจัดการมัน
ทีมมีอะไรบ้างนี่มีโดเรมอนโนบิตะแล้วก็มีพ่อมดแก่ๆไปเลย
ขอหลอดหน่อยจะดูด
อะไรวะ โอ้ ไม่นะดักดาบ
ไม่ต้องการอะไร
นักกระบี่
อ๋อใช่แล้วเขาเรียกกันว่าพ่อมดเทาใช่ไหม
แกนดาฟไงแกนดาฟ
ทำไมมันไม่ถือไม้เท้าแล้วหันมาถือคบเพลิงแล้ว
ไม่ทางมันน่าโง่เว้ยไอ้เหี้ย
เร็วนักวิ่งทีมชาติต้องรีบเอาคบเพลิงไปจุดไว้ที่บนอัฒจันทร์เร็ว
อย่าล้อเลียนแกนดาฟอย่างนั้นนะเว้ย
ไอ้โนบิตะมึง damage น้อยกว่าไอ้เหี้ยมึง damage น้อยกว่าไอ้เหี้ย
มึงเช็คได้ไงว่ามึงเก่งจังวะ
ไม่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเอาของวิเศษจริงๆมาใช้โดเรมอนมีของวิเศษตั้งมากมาย
ไม
โนบิตะพ่ลังโจมตีมึงแม่ง555ไอ้เหี้ยโคตรเบลอ
<laughs> เฮ้ย
อย่าโนบิตะสิเดี๋ยวเขาเก็บไป
เฮ้ยมัน
ใจ
ปีศาจแม่งปาดคอแกนดาฟตายไปแล้ว
ตามึงเป็นแค่นี้นะวะ
เสารอนแม่งปาดคอแกนดาฟตายไปแล้วเว้ย
ไม่น่าเลยแกนดอฟ
กำลังคิดอยู่ที่ถ้าเกิดไอ้เศรษฐีไม่ตายมันจะโดนไอ้
โนบิตะคุง
แบบแฟนมันจะโดนค่าตีเราตายเปล่าวะ น่า คิด
Lord of the Rings เราจำได้แค่ประโยคเดียวเท่านั้น
You shall not pass ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ประโยคด้วย
กูพา
งั้นเป็นสองประโยคแล้วกัน
กูไม่พาจริงๆด้วยเว้ย
ของรักของข้า
อย่า
ของรักของข้า
ไปเลย
ว่า
เรื่องศาสตร์หมอลำ
<laughs> ไม่ต้องห่วงทุกคนแกนดัฟมาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยตายอย่างหล่อเลยนะแล้วสมการได้ว่ามันจะตันนิ่งแล้วมันก็โดนยิงตาย
โอ้ โนบิตะคุง
ไม่บอกเว้ย